Hi, how are you? เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเจนเช่นเคย ในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หรือนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับวิชาสนทนาภาษาอังกฤษ เรายังไม่มีหนังสือให้นะคะลูก ย้ำนะคะว่าเรายังไม่มีหนังสือนะคะ ส่วนการทำแบบฝึกหัดนั้นครูเจนจะพาเด็กๆทำในท้ายคลิปของแต่ละชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสอบถามข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วเขาก็ให้นิยามมาว่า การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคู่สนทนา เป็นเรื่องสำคัญ และควรคำนึงถึงมารยาทในการพูดคุยทั้งในเรื่องของอายุ การงาน อาชีพ และเรื่องของครอบครัวเป็นต้นนะคะ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างบทสนทนาที่สุภาพ และยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะครูเจนให้ตัวอย่างมาตัวอย่างภาษาอังกฤษคือคำว่า example E X A M P L E นะคะ example ความหมายแปลว่าตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะครูเจนขึ้นคำอ่านให้ด้วยนะคะ อันแรกอ่านว่า what's your name นะคะ อีกหนึ่งรอบ what's your name นะคะอ่าดูตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นรูปย่อจะเป็นคำว่า what นะคะ ถ้าเป็นรูปเต็มจะเป็นคำว่า what is your name ซึ่งคำว่า what's your name กับ what is your name นั้นความหมายเดียวกันเลย หมายถึงอะไร หมายถึงคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ ถัดมาประโยคที่สองค่ะครูเจนขึ้นคำอ่านให้เหมือนเดิมนะคะ อ่านว่าอะไร อ่านว่า my name is นะคะ อีกหนึ่งรอบ my name is นะคะสำหรับคำว่า my name is นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงถ้าเป็นผู้ชายใช้ผม ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ดิฉัน ก็หมายถึงผม หรือดิฉันชื่อ อ่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ตรงนี้มันสามารถใส่ชื่อของเราไปได้เลย สมมติครูเจนอ่ะชื่อจริงนะครูเจนชื่อว่านฤมล มีคนถามครูเจนว่า What's your name? คุณชื่ออะไรครูเจนก็ตอบ My name is นฤมล แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะ ประโยคที่สามนะคะอ่าประโยคที่สามอันนี้อ่านว่าอะไร ค่อนข้างอ่านง่ายนะคะ อันนี้อ่านว่า I ใช่ไหมลูก ตัวที่สอง A M อ่านว่า am นะคะ อ่านว่า I am นะคะ อีกหนึ่งรอบ I am นะคะสำหรับความหมายของ I am หมายถึงอะไร หมายถึงผมหรือดิฉันชื่อเหมือนกับ my name is ค่ะ สมมุติมีคนถามเราเหมือนเดิมว่า what's your name หรือ what is your name ถ้าเราไม่ตอบว่า my name is เราก็อาจจะตอบว่า I am ก็ได้นะคะ ถ้าอาจจะตอบว่า I am ณฤมลแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาตัวอย่างที่สี่ค่ะ เป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า what's your first name นะคะ อีกหนึ่งรอบ What's your first name นะคะสำหรับความหมายของ What's your first name นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงคุณชื่ออะไรนะคะ ความหมายเดียวกันกับ What's your name นะคะคำว่า first name ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นชื่อแรกหรือเป็นชื่อจริงของเราในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ถัดมาตัวอย่างที่ห้าค่ะ เขาให้คำว่าอะไรมา เขาให้คำว่า what's your surname นะคะ อีกหนึ่งรอบ what's your surname นะคะอ่ะคำอ่านอยู่ด้านล่างนะคำว่า what your surname นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงคุณนามสกุลอะไรนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่านามสกุลของตัวเองคือนามสกุลอะไรนะคะ อันนี้เขาถามนามสกุลของเรานะว่าเรานามสกุลอะไรค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับอายุนะคะอ่ะดูซิอ่านว่าอะไร ตัวแรกอ่านว่า how old are you อีกหนึ่งรอบนะคะ how old are you นะคะสำหรับความหมายของ how old are you นั้นหมายถึงอะไรนะคะ how old are you หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะ how old are you แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ ถัดมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ อันนี้เป็นประโยคสุดท้ายก่อนที่เราจะไปฝึกสนทนากันนะคะ อ่านว่าอะไร อ่านว่า am นะคะ am อันนี้เป็นรูปย่อของคำว่า I am นะคะ อ่านว่า am years old อีกหนึ่งรอบนะคะ am years old นะคะ ความหมายของ am years old นั้นหมายถึง ฉันอายุนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะคะ เราสามารถเติมอายุได้ สมมุติเราอายุ หก ปี เราก็เติมคำว่า six นะคะ ก็จะเป็น I'm six years old นะคะ ความหมายก็จะเป็นฉันอายุ หก ปีนะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามอายุนะคะของเราเองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเจนมี conversation หรือบทสนทนามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบทสนทนาระหว่าง A กับ B เขาคุยกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรกเขาถามนะคะ A ถาม B ว่า What is your name นะคะ What is your name อย่างที่เราได้เรียนไปแล้วคำว่า What is your name นั้นหมายถึงอะไรลูก หมายถึงคุณชื่ออะไรนะคะ อันนี้ A ถาม B ว่า B ชื่ออะไรนะคะ ทีนี้ B ตอบว่าอะไร B ตอบว่า My name is Didi My name is Didi นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงฉันชื่อดีดีนะคะ B เขาบอกว่าฉันชื่อดีดีนะคะ ถัดมา A ก็ถามต่อว่า How are you today? How are you today นะคะสำหรับความหมายของ How are you today นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงคุณสบายดีไหมนะคะ A เขาถาม B ว่าคุณสบายดีไหม ถัดมา B หรือ D D นั้นตอบว่า I am fine, thank you. I am fine, thank you นะคะสำหรับ I am fine, thank you นั้นหมายถึงฉันสบายดีขอบคุณนะคะคำว่า I am fine แปลว่าฉันสบายดีคำว่า thank you แปลว่าอะไรลูก แปลว่าขอบคุณนะคะ ถัดมา A ก็ถามต่อว่า How old are you? How old are you นั้นหมายถึงอะไร นั้นหมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะ เขาถาม B B ก็ตอบว่า I am seven years old. I am seven years old นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าฉันอายุ เจ็ด ปี เห็นไหมคะ ตรงคำว่า seven ตรงนี้เด็กๆสามารถเปลี่ยนได้ สมมุติเราอายุ หก ปี เราก็อาจจะบอกว่า I am six years old แต่อันนี้เขาอายุ เจ็ด ปี เขาก็เลยบอกว่า I am seven years old ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถัดมา A ก็ถามต่อว่า Are you a boy or a girl? Are you a boy or a girl นะคะ ตรงนี้นะคะคำว่าเด็กหายไปเด็กๆเพิ่มเติมให้นะคะ ความหมายแปลว่า คุณเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายอ่าเขาถามคุณเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะอ่าทีนี้ดีดีหรือ B เขาตอบว่า I am a girl. I am a girl. เขาบอกว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิง อ่า ดีดีบอกว่าฉันเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน สมมุติเขาถามนักเรียนว่า Are you a boy or a girl? ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้ชาย นักเรียนก็ตอบว่า I am a boy แต่ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้หญิง นักเรียนก็ตอบว่า I am a girl แบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการสอบถามข้อมูลส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีงานหรือไม่มีการบ้านนะคะลูก แต่ครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็ท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ thank you bye.